กินโค้กซ่าได้ทุกที่ กินเป๊ปซี่
วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมค่ายภาษาไทยณบัดนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิกุลอ่อนศรีไพร ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้นะคะเรานักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาไทย มาจากกิจกรรมติวเข้มภาษาไทยให้น้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นการติวเข้มก่อนสอบโอเน็ตค่ะ ค่ะ นี่คือบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ ต่อไปเราไปเข้าไปสู่ในบริเวณโรงเรียนกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องผอ.แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านผอ.เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคมค่ะ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนี่เขาบอกภายในปี ห้าห้า นะครับ ปีห้า เราก็จะพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนให้ได้มาตรฐานในทุกเรื่อง เพื่อที่จะ ก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนโยบายของผอ.ก็คือจะพัฒนาโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นสภาพกายภาพ สิ่งแวดล้อม ห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ทำโรงเรียนให้มันเสมือนบ้าน ในเรื่องการเป็นครูเนี่ย มันเป็นวิชาชีพชั้นสูงตรงนี้ครูมันต้องเป็นแบบอย่างของของของคนทั่วไป มันจะถือศีลมากกว่าพระอีกนะครูเนี่ยถ้าพูดแล้วพระนี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ครูนี่มันเยอะนะ มันในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของความประพฤติทั่ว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 ไปเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ครูพวกเราภาษาไทยไม่ค่อยมีปัญหา ครูที่จบจาก ระดับอุดมศึกษาพวกเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา ครูที่ผ่านการฝึกประสบการณ์ไม่ค่อยมีปัญหา การแต่งกายก็ต้องเอาแบบอย่าง ที่ดีคือให้เหมาะสมกับครู นะครับอย่าสเปะสปะ เพราะอันนี้จะถึงร้อนอะไรก็ตามเราก็จะแต่งตัวสุภาพตลอดนะครับ ให้มันสมกับเป็นครู วิชาชีพชั้นสูงก็แค่นั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราอยู่โรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูการเรียนการสอนของน้องๆนักเรียนชั้นม หก กันค่ะ
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้
สวัสดีค่ะคุณจีจีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุธีรักษ์สนาวดีค่ะ
ชื่อจริงค่ะ
ชื่อจริงสุธีรักษ์ก้อนทองแถมค่ะ เปลี่ยนเป็นสุธีรักษ์วารินค่ะ
ตอนนี้น้องๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็จัดสถานการณ์ทดลองให้น้องสอบดูสถานการณ์จริงเลยคล้ายๆอ่า อันนี้ อันนี้ก็ให้น้องแต่ละคนได้จากเหมือนเหมือนเราไปสอบโอเน็ตจริงๆอะค่ะ ก็ข้อสอบทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อเราเลือกของปีล่าสุดมาให้น้องๆสอบลองทดสอบกัน ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เป็นห้องนักเรียนชั้นม หก ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์ประจำห้องค่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบญจพรเหล่าวงศรีค่ะ ก็รับผิดชอบการสอบนะคะ วันนี้เราสอบ โอเน็ต นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้เด็กๆนะคะ ได้ทดสอบลงสนามจริงเลยนะคะ ของห้องม หกทับสอง
ให้สู้ทุกชา จากตื่นถึง หลับตานอน ปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจ ให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
เซฮัลโหลเดขาดิน สกาลสิน นอมาแล
วันนี้เสนอคำว่า งัว งัว งัว
ง่วงเป็นอาการหันซ้ายหันขวา ยกตัวอย่างประโยค ฉันง่วงมาหาเธอ แปลว่าฉันหันมาหาเธอ
Oh no!
ภาษาไทยง่ายนิดเดียว
ภาษาไทยจริงปะอ่ะ
ภาษาไทยมันง่ายมากค่ะพี่
ภาษาไทยรักครูไก่ กรอบ
ภาษาไทย นัวอีหลีเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงปอกกล้วยเข้าปาก
ค่ะวันนี้นะคะเรามีพิธีกรไม่ได้รับเชิญค่ะ
เอมมี่ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้น้องๆสองคนมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่อยู่ในค่ายของครั้งนี้อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวก่อนค่ะ
คนแรกก่อนอ่ะผู้หญิงแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก่งค่ะ อยู่ชั้นม หก ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อปอครับ อยู่ชั้นม หก ครับ
ที่แรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าพอสักพักสักสองสามชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เรามากันหลาย
ทราบเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกสนุกขึ้นค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆนันทนาการมาเยอะนะคะค่ะ
ความรู้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
ก็ได้บ้างนะครับ
ได้
พร้อมกับความสนุกสนานนะครับ
ค่ะสำหรับของเก่งนะคะ ก็รู้สึก <laughs> ตื้นตันใจที่พี่เห็นพี่เอมมี่นะคะค่ะคราวหน้าก็ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ
คราวหน้าไม่ต้องมา
ไม่มาไม่ได้ค่ะ ไม่ จบค่ะงานนี้ค่ะ
ฝากถึงพี่ๆทุกคนในค่ายนะคะ มีได้รับความรู้มากและทั้งความสนุกสนานอยากให้พี่ๆทุกคนจัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับ
อ่าก็คืออยากให้พี่มาอีกนั่นเอง
อยากให้พี่มาอีก
พี่เอมมี่สวยที่สุด
นะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะอ่ะแล้วฝากถึงพี่ๆทุกคนยังไงบ้างคะ
ก็ เหมือนกับคุณปอปอค่ะก็อยากให้พวกพี่ๆมาอีกนะคะแล้วก็มาจัดกิจกรรมที่สนุกขึ้นไปอีกนะคะ
อ่าเป็นประโยคเน้นย้ำเลยทีเดียวนะคะคืออยากให้พี่ๆมาอีกเพราะว่ากิจกรรมสนุกมากเลย
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
นะคะ
ได้ยินชื่อช่วงแล้วใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ
นะคะ เป็นช่วงไฮไลท์ของเราเลยทีเดียวนะคะที่จะต้องปอกกล้วย
เข้าป่าค่ะ
เกิดเป็นลูกผู้ชาย น้ำใจต้องมาที่หนึ่ง ใจสองใจส่งถึง ร่วมทางร่วมเป็นร่วมตาย ต่างคนต่างมีที่มา แค่เรามองตาเข้าใจ เขียนคำสองคำว่าเพื่อนตาย เอาไว้ในใจสองคน เฮาคือเสียว เฮาเป็นเสียว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก เฮาเป็นเสียว จะเจ็บจะจน เฮาจะเดินชน ไม่ทอดทิ้งกัน สังกัดศาสนา ภาษาหรือเชื้อชาติใด หากว่าใจสองใจ มันคงในความผูกพัน ท่องคำสาบานเอาไว้ แม้ตายน้ำใจคงมัน เขียนคำสองคำว่าเสี่ยวกัน เอาไว้ในใจสองคน เฮาคือเสียว เฮาเป็นเสียว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก เฮาเป็นเสียว จะเจ็บจะจน เฮาจะเดินชน